ซุนกวนเป็นผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดในผู้นำสามก๊ก เขามีความสามารถในการบริหารงานที่ผสมผสานทีมงานต่างรุ่นได้อย่างลงตัว ตั้งแต่รุ่นเก่าไปจนถึงคนรุ่นใหม่ พร้อมทั้งรักษาความเข้มแข็งของก๊กที่รวมเหล่าคนเก่งไว้มากมาย ทั้งขุนพล แม่ทัพ และที่ปรึกษา มากกว่าผู้นำคนใดในสามก๊ก ด้วยการที่เขาเป็นผู้นำที่มีศักยภาพ จุดเด่นจึงไม่ได้อยู่ที่การนำทัพออกรบ แต่จุดเด่นของซุนกวนจะเน้นการบริหารทีมงานให้เกิดความสามัคคี ด้วยนโยบายการบริหารคน ซึ่งก็คือ วัดคนที่ความสามารถ รู้จุดเด่นและจุดอ่อนของลูกน้อง ส่งเสริมการพัฒนาตนเอง ซึ่งต่างจากผู้นำเผด็จการของโจโฉ หรือเล่าปี่ ที่มีขงเบ้งเป็นผู้บริหารหลัก ตรงที่ซุนกวนจะให้มีการประชุมขุนนางทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊ เปรียบเสมือนคณะที่ปรึกษา โดยให้ทุกฝ่ายนำข้อมูลหรือเหตุผลมาวิพากษ์วิจารณ์ และถกประเด็นกัน ส่วนการตัดสินใจขั้นสุดท้ายขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของซุนกวน แต่มีจุดอ่อนที่เป็นคนตัดสินใจไม่เด็ดขาด ทำให้ไม่มีทิศทางการเมืองที่ชัดเจน หวังเพียงแค่จะปรับตัวเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ที่พลิกผันตลอดเวลา ถึงแม้ว่าซุนกวนจะขึ้นมาครองอำนาจหลังจากรุ่นพ่อและพี่ชายที่วางรากฐานมาอย่างดีแล้ว แต่การรักษาสิ่งที่พ่อและพี่ชายสร้างมาไม่ใช่เรื่องง่าย ดังคำกล่าวที่ว่าการสร้างกิจการนั้นยากแสนยาก แต่การรักษากิจการไว้ให้ได้นั้นยากยิ่งกว่า ซุนกวนขึ้นเป็นผู้ครองแคว้นตอนอายุ สิบแปด ปี ในช่วงเวลานั้นเขาต้องรับมือกับขุนนางเก่าแก่ที่ไม่มีความเชื่อใจและไม่มีความเชื่อมั่นในซุนกวนมากนัก ถ้าซุนกวนไม่สามารถซื้อใจคนและพิสูจน์ตัวเองได้ สุดท้ายจะไม่สามารถรักษาเมืองไว้ได้แน่นอน และหลักฐานที่พ่อและพี่สร้างไว้คงพังทลาย เป็นซุนกวนไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องเจอลูกน้องที่ฉลาดและบารมีเหนือกว่าอย่างจิวยี่ แถมยังคอยปีนเกลียวไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าใดนัก จิวยี่ถือกำลังเกือบทั้งหมดของเมืองไว้ เพียงแค่จิวยี่พูดคำเดียว แม่ทัพทั้งหลายก็พร้อมจะบุกน้ำลุยไฟไปกับแม่ทัพอย่างจิวยี่ ถึงแม้ส่วนใหญ่ซุนกวนจะใช้วิธีประนีประนอมในการบริหารบ้านเมือง เพราะเขารู้ว่าตัวเองไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จที่แท้จริง ซุนกวนเลยใช้การเมืองเหนือการทหาร สร้างความชอบธรรม และเมื่อถึงเวลาที่จำเป็น ซุนกวนก็ใช้อำนาจอย่างเด็ดขาดเช่นกัน ซึ่งคนที่ช่วยซุนกวนวางหลักฐานที่สำคัญให้กับบ้านเมือง คือท่านโลซก โลซกเป็นคนที่มีบารมีมาก และมีความจงรักภักดี ถึงแม้ว่าในนิยายหรือในละคร โลซกจะถูกวางตัวให้ได้กว่าความเป็นจริงมาก แต่แท้ที่จริงแล้ว โลซกไม่ได้มีปัญญาด้อยกว่าขงเบ้งหรือจิวยี่ในการปกครอง และโลซกยังเป็นนักกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ถึงซุนกวนจะรบไม่เก่ง แต่เขากลับมีความแหลมคมในการเลือกคนมาใช้งานเป็นอย่างมาก